สวัสดีค่ะ Dara Gossip มาแล้วค่ะ กระแต ศุภักษรเฉลยแล้วหลังชาวเน็ตสงสัยตั้งท้องลูกคนที่สาม เรียกได้ว่าไม่มีใครไม่รู้จักสำหรับศุภักษร เรืองสมบูรณ์ เป็นนักแสดงหญิงและนักแข่งรถชาวไทย มีผลงานแสดงภาพยนตร์และละครโทรทัศน์ เริ่มเป็นที่รู้จักการประกวดดัชชี่บอยแอนด์เกิร์ลเมื่อปี สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า หรือเมื่อปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง โดยสัดส่วนรูปร่างที่โดดเด่น ประกอบกับมีส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม เซนติเมตร เธอจึงกลายเป็นนางแบบแฟชั่นชุดว่ายน้ำในนิตยสารหลายฉบับ เป็นที่ทราบกันดีว่ากระแต ศุภักษรได้เข้าพิธีแต่งงานกับแฟนหนุ่มหลุยอาทิตย์เรืองสมบูรณ์ หลังจากคบหาดูใจกันมานานกว่า สาม ปี ซึ่งทั้งคู่มีน้องเจ้าขา ปุณณชาเรืองสมบูรณ์ และน้องเจ้าคุณปุณณโชคเรืองสมบูรณ์มาเป็นโซ่ทองคล้องใจค่ะ และต้องบอกว่าทำเอาชาวโลกออนไลน์เกิดคำถามอย่างมากมาย เมื่อล่าสุดคุณแม่ลูกสองอย่างสาวกระแต ศุภักษรเฉลยแล้ว หลังชาวเน็ตสงสัยตั้งท้องลูกคนที่สามว่าไม่ได้ท้องแต่อย่างใด โดยงานนี้สาวกระแต ศุภักษรก็ได้โพสต์ภาพสวีทสามี ในขณะที่สามีเอามือกุมท้องของกระแต ศุภักษร จึงทำให้ชาวเน็ตจำนวนมากเข้ามาแสดงความคิดเห็นอย่างมากมาย ว่าเธอนั้นท้องแล้วหรือไม่ซึ่งชาวเน็ตบางคนก็เข้ามาแสดงความยินดีกับทายาทคนใหม่ค่ะ โดยงานนี้กระแต ศุภักษรจึงไม่รอช้า เข้ามาตอบคอมเมนต์ชาวเน็ตทันทีว่าไม่ใช่ค่ะนั่นเอง ท่ามกลางชาวเน็ตที่เข้ามาลุ้นว่าอยากให้กระแต ศุภักษรนั้น มีลูกเพิ่มอีกสักคนอีกด้วย มีน้องหรือเปล่าคะ น่ารัก ท้องหรือเปล่า มีน้องดีใจด้วยค่ะ หุ่นดีมากเลยค่ะ แวบแรกพี่นึกว่าน้องเจ้าขามีน้องอีกคนแล้วค่ะ เจ้าที่สามต้องมาแล้วค่ะมีน้องหรือเปล่าคะ อยากให้มีลูกเยอะๆค่ะ ชอบครอบครัวที่สุด งงเหมือนกันค่ะ กลุ่มหน้าท้องเชียว เป็นต้นค่ะ ขอขอบคุณที่มาข่าวจาก ที News ค่ะ หากชื่นชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Dara Gossip ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ